เกิดอะไรขึ้นกับเวเนซุเอลา ประเทศที่ร่ำรวยด้วยน้ำมัน มีน้ำมันสำรองมากที่สุดในโลก จนถูกขนานนามว่าเป็นเศรษฐีน้ำมันแห่งลาตินอเมริกา พวกเขามีบริษัทน้ำมันแห่งชาติเป็นแหล่งรายได้หลักของประเทศ แต่ในปีคริสตศักราช สองพัน บริษัทแห่งนี้ถูกรัฐเข้าควบคุมมากขึ้น และแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ที่ไม่มีประสบการณ์ทางพลังงาน รายงานจากหลายประเทศระบุว่ามีการฟอกเงินผ่านบริษัทแห่งนี้จำนวนหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้เงินที่ควรจะนำไปพัฒนาประเทศอยู่กับคนเพียงไม่กี่กลุ่ม กลายเป็นการทุจริตอย่างรุนแรง จนถึงปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม รัฐบาลประกาศปราบปรามการคอร์รัปชันอย่างจริงจัง บุกค้น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง จุด จับกุม สี่สิบสี่ คนในคดีทุจริต แต่นั่นก็เป็นแค่เกมกำจัดฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง เศรษฐกิจประเทศพังทลาย เงินเฟ้อพุ่งแบบควบคุมไม่ได้ เงินเดือนมีมูลค่าแค่ไม่กี่ดอลลาร์ ประชาชนต้องเผชิญวิกฤตไฟฟ้าดับ อาหาร ยา น้ำมัน กลายเป็นของหายาก ประชาชนกว่า เจ็ดจุดเจ็ด ล้านคนต้องอพยพออกจากประเทศบ้านจนกลายเป็นวิกฤตผู้ลี้ภัยที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของลาตินอเมริกา พวกเขาหวังเพียงแค่หางานทำเพื่อส่งเงินกลับบ้านและหาทางรอดให้ครอบครัว วิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากสงครามหรือภัยธรรมชาติเกิดจากการบริหารที่ล้มเหลว
แต่
มีการคอร์รัปชันในระดับสูงของประเทศ ทำลายชีวิตประชาชน นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของการคอร์รัปชัน